หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินอีกแล้วพี่น้องช่วงกินมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บอีกแล้ว เอาที่สบายใจพี่น้องมื้อนี้ อ่อมขาลังพี่น้องใส่ผักอย่างเงี้ยร่นร่นจานแล้วมันนี่ตัก ร่นร่นจานให้พี่น้องเนี่ย <laughs> มาเด้อมาเด้ออย่างงานวันไปพี่น้อง ฝ่าวคือเก่า นั่งตักเนี่ยเอา นั่งตักกันเนี่ย จึงคือคนหักกันนั่นเนี่ย นั่งตักเนี่ยเอามาเนี่ย มาเด้อพี่น้องแซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้วิดีโอสิห่างๆในจักหน่อยนะพี่น้องเพราะว่ามัน สักสิหมื่นห่างเจ้าของน่ะหมอลำ <laughs> หางเคียงหมอนะฮัน พี่น้องมึงเนี่ย ผักกะแยงพี่น้องหอมอูดเอาเท่าคืออยู่ หอมอูดเอ้าเท่าคือหมายความว่าหอมไปทั่วบ้านเลยคือบ้านค้างบ้านคือบ้าน อูดเอ้าเท่าคือหอมทั่วบ้าน อืม ใส่บักฮุ่งพี่น้อง ใส่บักฮุ่งน้ำ ครับ กินแล้วก็แล่นพี่น้องเห็นงาม มื้อนี้วันศุกร์ แดดสีแอมแซมบัดนึง แดดแอมแซมแดดแอมแซมโอ้บาทเนี่ย แดดแอมแซม แอมแซมหมายถึงสว่างอะเนาะ ประมาณนั้นน่ะ ใส่ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงเขามักใส่อ่อมกับต้มปลาเท่านั้น แล้วคือเก่า กินเปล่าๆย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง แพงข่อยน่ะบ่ไปไสดอกพี่น้องอยู่นำกบกับผักกะแยงน่ะบ่ไปไสดอก <laughs> เอาสิสบายใจ <laughs> นักแต่งเพลงมือใหม่กันสิล่ะเนาะก็เอา <laughs> บ่ค่อยมีสาระปานใดดอกเนื้อเพลง <laughs> มือใหม่พี่น้อง <laughs> ครับ อ่อมขาลัง อ่อมขาลัง โอ้ย ถ้าสิ ถ้าสิได้กินโดนอยู่ มันสิมีเป็น เอ่อ เป็นเอ็นน่ะพี่น้อง เอ็นติด ติดมันนะจังเลย ต้องจับ คันเนื้อล้วนๆมันบ่แซ่บ เฮ็ดงานวนไปคือเก่า มื้อนี้วันศุกร์ มื้ออื่นวันเสาร์ อ่อมน่ะพี่น้อง มันต้องปลุกปลาแดก ปลุกปลาแดก ปลุกปลาแดกหมายถึงนะคะ คนไทย ปลุกปลาแดกหมายถึงใส่ปลาแดก ไม่ใช่เป็นกระปุกเลยนะ <laughs> ปลุกปลาแดกหมายถึง ใส่ปลาแดกเยอะกว่าเกลือกว่า กว่าน้ำปลา ใส่เยอะกว่า เขาจะเอิ้นปลุกปลาแดก บ่แม่นว่าใส่เป็นกระปุกเด้พี่น้อง ปลุกหมายถึงใส่เยอะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำอุจุ <laughs> ถ้าออเจาะมันจะน้อยไป ใส่ใส่พออุจุ ถ้าใส่เยอะจะเป็นจวงลวงมันไม่แซ่บ <laughs> ขนาดใส่อุจุยังเยอะเลยนะเนี่ย ฮ้อนพี่น้อง ร้อนๆจากเตาแซ่บ อย่าบอกใคร โควิดระบาดพี่น้องเอ้ย บ่กล้าไปไสดอกย้าน เฮ็ดงานก็ย้าน เป็นหยังเป็นมันสิได้ไปตรวจทุกสองอาทิตย์เนี่ย โควิด มันอยู่ในที่แบบว่ากลุ่มเสี่ยงเนาะ เฮ็ดงานนำลูกค้าซุมื้อ อยู่เมืองก็อยู่แล้ว เอิ้นเมืองซะบ่แม่นเมืองดอก อำเภอ อำเภอที่ข้อยอยู่น่ะ มื้อละยี่สิบกว่าคนน่ะ ติดโควิด ยี่สิบขึ้น มื้อละ สำหรับผู้สิมาตรวจเด้ ผู้บ่มาก็มี ส่วนมากก็บ่มาหลายๆ คนบ้านนี้เขาเจ้าบ่ค่อยย้านดอก ใจดำแท้น้อ ทิ้งให้หน้าจอว่างนาน กินไปรอบไปพี่น้อง สมัครก็สามารถ เอาที่สบายใจพี่น้อง มักหยังก็เฮ็ด มักกินหยังก็เฮ็ดกินเอา โอ้ อ่อมนี่ ฮอดบ้านบ่อพอดีพอดีเด้อ กำลังจับ อ่อมกินผัก อ่อมกินแต่ผักบ่กินเนื้อ <laughs> ใกล้มาแล้วพี่น้องลมว่อยๆเข้ามาแล้ว ปีใหม่ อยากเมียบ้านเด้ คันโควิดบ่ระบาดก็สิว่าสิเมียพี่น้อง วางแผนไว้แล้วว่าสิเมีย ก็สิได้เซาไว้ซะก่อน เอาที่สบายใจ คันไปแล้วก็บ่สบายใจ หยุดสองอาทิตย์หนึ่งเนาะ อยู่ไสล่ะลูกโดด อ่อมใส่บักฮุ่งพี่น้อง ใส่บักฮุ่งใส่อัน ผักกะแยงต้นหอม แล้วก็ผักชีลาว ขอเวลาหน่อยพี่น้อง โอ้ โดดตึกพี่น้อง แสบกกหูเลยโดดตึก จานบักใหญ่กินผู้เดียว พอแล้ว ฟ้าว ฟ้าวซุมื้อ มื้อนึงไปติดรถไฟโอ้ย งานเปิดร้านมาท่านเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องผักกะแยง หอมไม่แห้งเนาะ หอมอันคนตายนี่ฟื้นขึ้นได้เนี่ย ผู้ใดสิมักกิน อ้อมกินผู้เดียว ใส่ผักอีเลิศนำก็สิติดมืออั่น ห่วยๆเด้อ อ่อมน่องลายติดมันพี่น้อง ติดมันติดเอ็น สุดเท่านั้น เอาอีกกัน หอมใบบักกูดนำ โอ้ย เวลาผันมาไร <laughs> วันอาทิตย์ใครแต่วันอาทิตย์ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ฟ้าว เอาที่อ้ายสบายใจ อืมกินบ่หมดหรอกพี่น้อง จะสีอะไรก็ไม่มีใครเหนี่ยวรั้งโอเคนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์เนี่ยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องซับคาซับตะไคร้ เอาที่สบายใจบายนางมาซะเด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทาง YouTube เด้อ สิมีร้องเพลงมีกินมีเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีค่ะ โอ้ยลุกบ่ขึ้นแล้วพี่น้อง เวทีหมอลำขอเข้า สุดเท่านั้นเลย ลุกยาก บ่คือเวทีเสียงอีสาน ปุ้นๆพี่น้อง